สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็มาว่ากันด้วยเรื่องราวของการเสริมทัพแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะกันสักนิดนึงนะครับหลังจากที่มีข่าว confirm หรือว่ายืนยันออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้คว้าตัว 2 นักเตะฝาแฝดนะครับชาวเอกวาดอร์ซึ่งก็มีความสามารถในระดับสูงนะครับเมื่อเทียบกับอายุของพวกเขาคือราวๆสัก 16 ปี ซึ่งก็เติบโตมาจากอะคาเดมี่ชื่อดังในเอกวาดอร์อย่าง Independiente del Valle นะครับที่เดียวกับนักเตะอย่างเปียโรฮินคาปิเอของอาร์เซนอลแล้วก็มอยเซสไคเซโดของเชลซีนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยบรรลุข้อตกลงที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่ออายุครบ 18 ปีนะครับซึ่งก็เป็นวิถีทางเดียวกันกับที่อาร์เซนอลเนี่ยได้เซ็นสัญญากับนักเตะตัวรุกคนเก่งของแชมร็อกโรเวอร์สอย่างวิกเตอร์โอเชนมูนาที่จะย้ายเข้ามาเล่นให้กับอาร์เซนอลในเดือนมกราคมปี 2027 นะครับในขณะที่ 2 นักเตะใหม่อย่างเอ็ดวินแล้วก็โฮเกอร์ควินเตโรจากเอกวาดอร์เนี่ยก็จะย้ายเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่อพวกเขามีอายุครบ 18 ปีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะเป็นในช่วงของเดือนสิงหาคมปี 2027 ก็ถือว่าอายุอานามเนี่ยไล่เลี่ยกันนะครับซึ่งก็จะทำให้เห็นทิศทางในการเสริมทัพเพื่ออนาคตของอาร์เซนอลหลังจากที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีความแข็งแกร่งทดแทนกันได้แทบจะเรียกว่าทุกตำแหน่งในบางตำแหน่งเนี่ยอาร์เซนอลมีนักเตะระดับท็อปอยู่มากกว่า 2 คนด้วยนะครับอย่างในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็มีทั้งริคาโดคาลาฟิโอรีเปียโรฮินคาปิเอแม้แต่ยูเรนทิมเบอร์ก็สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับรวมถึงไมลุสเกลี่ก็เป็นนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยจะได้รับโอกาสอยู่ค่อนข้างจำกัดนะครับจากการโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นของริคาโดคาลาฟิโอรีจนก็มีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมออกไปเพื่อหาเวลาในการลงเล่นและก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะถูกเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกสำหรับนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ด้วยนะครับสำหรับเอ็ดวินแล้วก็โฮเกอร์เนี่ยก็เป็น 2 นักเตะที่อาร์เซนอลเนี่ยติดตามมาเป็นปีแล้วนะครับซึ่ง statement ที่สโมสรปล่อยออกมาเนี่ยก็ระบุว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับในเวทีของการแข่งขันฟุตบอลในโซนอเมริกาใต้ในระดับของพวกเขาซึ่งก็เป็นระดับเยาวชนโดยเอ็ดวิน ควินเทโรเนี่ยก็เป็นนักเตะริมเส้นนะครับที่เล่นได้ยอดเยี่ยมด้วยเท้าซ้ายของเขาไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็มีความเร็วมีความสามารถที่จะเอาชนะในการดวลตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆสื่อท้องถิ่นเนี่ยถึงกับนำไปเปรียบเทียบกับซูเปอร์สตาร์ของ บราซิลนะครับอย่างเนย์มาร์ในแง่ของสัญชาตญาณนะครับในการเล่นเกมรุกของเขาส่วนฮอเกอร์ควนเทโรเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงอีกรายหนึ่งนะครับเล่นในตำแหน่ง attacking midfield มีความสามารถในการครองบอลไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมก็ถูกนำมาเพื่อ support ในการเป็นตัวสร้างสรรค์เกมให้กับอาร์เซนอลอีกหนึ่งทางเลือกในอนาคตนะครับก็น่าจะต้องแย่งชิงโอกาสกับบรรดาดาวรุ่งที่เจิดจรัสอยู่ในเวลานี้ของอาร์เซนอลอย่างอีธานมาเนรี่แล้วก็แม็กซ์ดาวแมนนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความสามารถแล้วก็คำชื่นชมระดับนี้นะครับทั้งเอ็ดวินแล้วก็ฮอเกอร์เนี่ยก็ได้รับการเรียกตัวให้ไปเล่นกับทีมชาติเอกวาดอร์ชุด U17 เรียบร้อยนะครับโดยตอนนี้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ถูกปล่อยให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปนะครับกับทีมต้นสังกัดอย่างอิเพนเดนเต้เดลบาเล่ในเอกวาดอร์ก่อนที่จะย้ายเข้ามาสู่ทีมในเดือนสิงหาคมปี 2027 ตามที่ได้มีการตกลงกันเอาไว้นะครับซึ่งจะว่าไปความเร่งด่วนในการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็อาจจะดูน้อยลงไปนะเมื่ออาร์เซนอลเนี่ยได้เอเบรชีเอเซ่แล้วก็โนนี่มาดูเก้เข้ามาร่วมทีมนะครับเท่าที่มีอยู่อย่างแม็กซ์ดาวแมนแล้วก็อีธานมาเนรี่เองก็ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสเพราะว่าถูกรุ่นพี่ภายในทีมเนี่ยกลบรัศมีเอาไว้แทบจะไม่ได้โชว์ความสามารถเท่าที่ควรนะครับก็อาจจะต้องรอโอกาสกันสักนิดนึงนะครับเริ่มด้วยฟุตบอลรายการอย่างคาราบาวคัพหรือว่า FA คัพก็น่าจะเสริมศักยภาพและก็ประสบการณ์ให้บรรดาดาวรุ่งพรสวรรค์สูงทั้งหลายเหล่านี้นะครับได้เติบโตแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามารับบทบาทสำคัญในทีมของอาร์เซนอลในฤดูกาลต่อไปเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ